รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง ดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับศูนย์ดำรงธรรมคลายทุกข์วันนี้พบกับผมวุฒินันท์จันมาครับ ท่านผู้ชมครับในเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนั้นศูนย์ดำรงธรรมครับตอนนี้เป็นหน่วยงานหลักเลยนะฮะที่ ช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ วันนี้ครับผมมาที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับประชาชนที่นี่ครับมีปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำกินนะครับซึ่งในเรื่องของที่ทำกินนะครับถ้าว่ากันตามจริง ๆ แล้วนะครับทางรัฐบาลนั้นก็ได้ให้การช่วยเหลือประชาชนนะครับอย่างจริงจังแล้วก็เร่งด่วนนะครับที่ผ่านมาประชาชนนะครับ ก็ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลรัฐบาลก็ตอบรับ มาโดยตลอด แต่ในกระบวนการตรงนี้ครับเราจะไปฟังกันว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อำเภอแกลงแห่งนี้นะฮะ จะเดือดร้อนจากที่ดินนั้นเดือดร้อนยังไงลักษณะแบบไหนยังไงแล้วทางศูนย์ดำรงธรรมของทางอำเภอแกลงทางจังหวัดระยองนั้นได้มีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรมาติดตามชมในรายการครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านนายอำเภอแกลงนะครับท่านวิทยาชยานนท์นะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมารับทราบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของการร้องทุกข์ของและก็การดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมนะครับที่อำเภอแกลงครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะไปคุยในเรื่องของเคสนะครับถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าในเรื่องของการทำงานของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแกลงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับ ครับก็ขอเรียนข้อมูลเบื้องต้นกันนะอำเภอแกลงเนี่ยมี15ตำบล
ครับ
147หมู่บ้านนะฮะประชากร 130,000 คนเศษนะฮะ แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมประมาณ185โรงนะฮะเงินลงทุนประมาณ 20,000 ล้านนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาที่รัฐบาลเนี่ยเขามีประกาศคสช.นะตั้งศูนย์ดำรงธรรมนะฮะก็ในส่วนอำเภอแกลงเองเนี่ย ขณะวันนี้ถึงวันนี้นะฮะรับเรื่องมาแล้วทั้งหมด218เรื่อง นะระยะ3ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า แก้ไขปัญหาไม่ได้เนี่ย203เรื่อง
ม
นะฮะและอีก13 เรื่อง13 เรื่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการนะฮะ
ครับ
213 เรื่องที่ผ่านที่210 ต่อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องพิพาท
อืม
ส่วนตัวนะฮะเป็นเรื่อง
ครับ
ไม่รับความเป็นธรรมจากเจ้าที่
อืม
เป็นเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าเป็นน้ำเสียไม่ว่าเป็นเรื่องฝุ่นไม่ว่าเป็นเรื่องกิน นะฮะจะมี 3-4 ปัญหาหลักนี่เอง
อืม
ในของอำเภอแกลงนะฮะ
อ๋อก็ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็จะมีอย่างที่ว่าในเรื่องของข้อพิพาทระหว่างบุคคล
ครับ ครับ
นะครับไปใช้บริการภาครัฐไม่เป็นธรรมมาร้องเรียนนะครับทางอำเภอก็ดำเนินการแก้ไขจนลุล่วงไป
มันทำครับ ครับ
ถ้าเป็นร้อยละผมว่าตอนนี้ก็เกิน90แล้วที่ดำเนินการไป
ครับ ครับ ฮะฮะ
นะฮะแล้วในวันนี้ที่ท่านนายอำเภอพามาลงพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ทางศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็ได้ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ ครับ ครับ
ในเคสตรงนี้ครับมีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือเคสเนี่ยเคสของตำบลกระแสบนเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกร้องสิทธิทำกิน ฮะมานานแล้วฮะมานานแล้วฮะผมมารับตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะราษฎรชาวบ้านเนี่ยก็ไป
อืม
ขอความเป็นธรรมไม่นะขอความช่วยเหลือไม่เป็นธรรมนะฮะ
ครับ อืม
ว่าเนี่ยเขาว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบ้านนาทุ่งไม้กินเขาก็รับทราบนะว่าอยู่ในที่ผิดกฎหมาย
อื
แต่ทำยังไงให้เขาเนี่ยอยู่โดยที่ไม่ต้องหวาดระแวงที่เจ้าที่ของรัฐจะมาขับไล่นะฮะ
ม อืม
ผมก็ดูข้อมูลนะของกระแสบนเนี่ยเขามีทั้งหมด14หมู่บ้าน
ครับ
นะพื้นที่ประมาณ 49,000 ไร่นะฮะก็เป็นโฉนดอยู่แล้วเนี่ย
อืม
23,000 นะฮะเป็นที่สปก.ประมาณ 4,800 ไร่
อืม
นะเป็นที่นิคมชวะอีกประมาณ100 ไร่
ครับ
นะแล้วก็เป็นที่ป่าสงวนบ้านนาทุ่งไม้กินเนี่ยอีกประมาณ 20,000 ไร่
อืม
เฉพาะกระแสบนนะฮะ
ฮะ
ก็เดิมทีที่มาเนี่ย มันมีพรบป่าสงวนแห่งชาติ นะปี 07 ได้ประกาศเนี่ยประกาศปีป่าบ้านนาทุ่งไม้กินเนี่ยเป็นป่าสงวนแห่งชาติประมาณ
ฮะ
300,000 กว่าไร่ ประกาศเมื่อปี
อืม
07 นะฮะ
ครับ
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กันมาเนี่ยประมาณปี 2400 มันสมัยร.5 นะฮะ
โอ้
ก็อพยพกันมาแปดริ้วมั่งมาจากกรุงเทพมาจากสามย่านมาจากเมือง
ครับ อื
ระยองมั่ง
ม
มาจากแก่งแมวมั่งมาครอบครองพื้นที่แห่งนี้แล้วครับ
ครับ
นะขณะนี้เนี่ย ที่มีปัญหาอยู่5หมู่บ้านหมู่5หมู่6หมู่7หมู่11 หมู่ 12นะฮะ
อืม ครับ
แล้วทางภาครัฐเนี่ย ก็พยายามช่วยเหลือนะฮะจนมีมติครม.เมื่อวันที่30มิถุนายนปี 41นะฮะ
อื ม
บอกว่าเนี่ยจัดสรรที่ดินทำกินให้ คนที่อยู่ในเขตป่านี่แหละ
อืม
นะก็ทางกรมป่าไม้ได้มาสำรวจ
ครับ
เมื่อปี 41นะฮะ
อืม
ได้ทั้งหมดที่ทั้งหมด 11,000 กว่าไร่
ครับ
แล้วก็ครอบครองอยู่393แปลง นะที่มาทั้งหมดปี
อืม
41 ตอนปี 41 นะฮะสำรวจเสร็จเรียบร้อยก็นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการ
ครับ
ของส่วนกลาง
ครับ
ปรากฏว่ามันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะถ้าดูจากการประชุมเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีรัฐมนตรีไม่ได้ประกาศเป็นป่าเสื่อมโทรม
อืม
ก็เลยยุติโครงการไป
ยุติไปครับ
เมื่อปี
อืม
41ทำทุกขั้นตอนแล้วสำรวจหมดแล้วแต่รัฐมนตรีไม่ได้ประกาศป่าเสื่อมโทรม
อืม
เราจะสรรให้ราษฎรไม่ได้
ครับ
ก็ยุติโครงการไปชาวบ้านก็รอความหวัง นะจนเมื่อปี51อีกมาอีกทีนี้
อืม
กรมป่าไม้ก็มีนโยบาย ใจสิทธิทำกินแก่ราษฎร
ครับ
ก็เข้ามาสำรวจใหม่อีก
รอบที่สอง
รอบที่2
<chuckles> ครับ
แต่รอบเนี้ยพอ ปี41มัน393ราย
ครับ
นะ 11,000 ไร่
อืม
พอมาปี51นะมันเพิ่มเป็น873ราย
อืมเท่าตัวนึงนะ
1,155 แปลง
โอ
แล้วก็เนื้อที่เพิ่มขึ้นจาก
้
11,000 เป็น 14,338 ไร่เศษ
อื
ที่สำรวจปี 51 ล่าสุดนะฮะ
ม ครับ
ก็เข้าสู่ที่ประชุมของส่วนกลางอีกปรากฏว่าก็มีหนังสือร้องเรียนบอกว่าใน 1,155 แปลงเนี่ย873 รายเนี่ย บางส่วนเป็นผู้มีอันจะกิน
อืม
ผมถึงคนรวยแล้วกันนะคนรวยมีอันจะกิน
ครับ <chuckles> คือคนรวยมาครอบครองพื้นที่อยู่ว่างั้น
ครับ แล้วก็
นะครับ
โครงการเลยพับโครงการไปอีก
อืมรอบที่สองนะปีสามสองรอบแล้ว
รอบสอง ครับพอมารอบที่3เนี่ยจนที่คสช.มาเนี่ยเขาก็มีนโยบายให้ สิทธิทำกินแต่ไม่กรรมสิทธิ์ให้แม่กรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินแก่ราษฎรแต่ให้ใช้ประโยชน์ได้ นะฮะ
อืม
แล้วก็ ป่าบ้านนาทุ่งไผ่กินเนี่ย ก็อยู่ในเป้าหมายของรัฐบาล
ครับ
นะฮะจนรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีมติให้ ป่าบ้านนาทุ่งไผ่กินตำบลกระแสบนเนี่ย จะให้ราษฎรทำกิน นะฮะโดยเป็นโฉนดชุมชนหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะขณะนี้เนี่ยทาง จังหวัดทางกรรมการจังหวัดเนี่ย ก็ได้สำรวจพื้นที่นะพื้นที่ข้อมูลเดิมมาแหละ
ครับ
1,155 รายเนี่ย
เพิ่มไหมฮะ
นี่ฮะตัวนี้เขายืนข้อมูลตัวนี้ ยืนข้อมูลตัวนี้เอามาสำรวจทุกแปลงฮะ
อ๋อครับ
ปรากฏว่า800 กว่ารายเนี่ย เป็นชื่อเดิมตรงแปลง
อืม
ตรงแปลง 1,100 มี175 รายเนี่ย ที่ไม่ตรงแปลง
ครับ
ไม่ตรงแปลงไม่ตรงแปลงแต่ไม่ตรงชื่อ
อืมครับ
ตรงแปลงแต่ไม่ตรงชื่อ นะทางคณะกรรมการที่ดินจังหวัดเนี่ยก็ได้เสนอไปทางส่วนกลางแล้วว่าเคสอย่างเนี้ย สำรวจข้อมูลทั้งหมดนะ
ครับ
ให้ ส่วนกลางพิจารณา
อืม
แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขของตั้งแต่ปี 41 เป็นต้นมาแล้วแหละ
ครับ
ว่า ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย ให้ได้ไม่เกิน20 ไร่
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งต่อครอบครัวนี่แหละ
ครับอืมต่อครอบครัว
ไม่เกิน20 ไร่นะแต่ขณะนี้บางคนอ่ะครอบครอง
อืม
เกิน
อืม
แต่เป็นส่วนน้อยนะ
ครับ
180เนี่ยครอบครองไม่เกิน
อืม
นะแต่นี่ยังไม่ชัดเจนนโยบายรัฐเอายังไง
อืม
เนี่ย
แต่ก็ถือว่าในพื้นที่ตรงนี้คือมีการทำกินอย่างต่อเนื่องมาโดยจริงๆจากการตรวจสอบแล้ว
ต่อเนื่องนะ ครับ ครับ
ถือว่าก็มีการสำรวจข้อมูลถึง3รอบด้วยกัน
3 รอบแล้วนี่ฮะแล้วปี59เนี่ยทางกรมป่าไม้ก็มาสำรวจอีกรอบนึง
อืม
นะปี59ไปสำรวจเป็นรายแปลงแล้วก็มีการถ่ายรูป เจ้าของแปลงทุกแปลงเนี่ย
คือแบบอย่างละเอียดเลย
นะฮะเขาบอกข้อมูลตรงนี้ประมาณ
อืม
90% ที่ถูกต้อง
อืม
แต่ว่าทางส่วนกลางเขาไม่ได้ตัวนี้ไปใช้ประโยชน์
ครับ
เขาใช้ข้อมูลปี51
อ๋อ
นะระหว่าง51ถึง59เนี่ยมันมีเปลี่ยนมือ
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเปลี่ยนมือมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ข้อมูลนี้มาดู
อืมก็เลยว่า
ใช้ข้อมูลเก่า
บางข้อมูลอาจจะยังไม่ตรงกัน
ครับ
แล้วในณตรงนี้ครับที่เราดำเนินการไปเนี่ย ล่าสุดเนี่ย น่าจะมี เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวบ้านในพื้นที่
ขณะนี้เนี่ยคือทางจังหวัดเสนอเรื่องไปตั้งแต่เดือน ประชุมเมษา10 เมษาประชุมที่สำรวจในพื้นที่มาได้ทั้งหมดเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็เสนอไปส่วนกลางขณะนี้รอส่วนกลางอนุมัติมาเท่านั้นเอง อนุมัติมาเป็นโฉนดผืนใหญ่ให้ผู้ว่าแล้วผู้ว่ามาจัดสรรคนลง
อืม อืมแต่ก็คือต้องดูว่าจะยึดข้อมูลในปี51หรือว่าในปี59แต่ที่แน่นอนคือมีการสำรวจตลอดพอมีความเคลื่อนไหวก็คือทางอำเภอก็คือให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเต็มที่มาโดยตลอด
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วทีนี้ในส่วนของเงื่อนไขอย่างที่บอกคือว่าเป็นกรรมสิทธิ์คือให้ทำกินอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ทำกินนะ ทำกินอย่างเดียว
ไม่สามารถจำหน่ายจ่ายโอนได้
แต่ให้ทายาทได้
อ๋อทายาทได้
เขาทายาทได้
นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งความโชคดีเพราะว่าถ้าเรามายืนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ มันก็ไม่มีสภาพความเป็นป่าเท่าไหร่นะ
คือ ถ้าใครมาดูคือถ้าเป็นป่าไม่ใช่ป่าแล้ว
ฮะ
มันปลูกสวนยางนะนี่สวนยาง
อืม
จริงๆกระแสบนเนี่ยปลูก ยางพารามากที่สุดในจังหวัด
ฮะ
ในอำเภอแกลงปลูกทุเรียนมากที่สุดในอำเภอแกลง 5,300 กว่าไร่ปลูกยาง
อื ม
33,000 ไร่แต่เขาว่าขณะนี้เนี่ย เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะเวลามีลมพัดมีวาตภัย
ครับ
เพราะเขาไม่สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้
อ๋อ
ก็รัฐไม่ช่วยเหลือแต่เวลาขาย
อืม
ยางขายขี้ยางไปเนี่ย โดนหักเข้าเซตกองทุนยางพาราเนี่ย
อื
เขาจะขาดทุนตรงนี้
ม กลายเป็นว่าคือประชาชนเนี่ยทำกินมันตั้งแต่ดั้งเดิมอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกนะครับก็คือว่าจริงๆตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่5แล้ว นะครับในช่วงนั้นจนมาถึงณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังทำมาหากินอยู่เหมือนเดิมก็คือทำการเกษตรเป็นหลักนี่แหละพื้นที่ยางก็เยอะที่สุดในจังหวัด
ครับ ในอำเภอแกลง
ผลไม้
นะเยอะที่สุดปลูกทุเรียนมากที่สุด
ก็เยอะที่สุดมากที่สุด
5,300 ไร่นี่แหละ
นะฮะแต่ปัญหาคือว่าเมื่อมีปัญหาในเรื่องของอุทกภัยหรือว่าวาตภัยหรือว่าเหตุจากธรรมชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานเนี่ยไปยืนยันเพราะว่าขึ้นกับเกษตรกรไม่ได้เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมัน
ช่วยเหลือได้ เขตป่าสงวนแห่งชาติ
เป็นเขตป่าสงวน
นะครับ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความหวังนะครับที่ทางอำเภอเนี่ยได้เติมเต็มให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่แล้วทีนี้ท่านนายอำเภอมองว่า ในเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
การแบ่งเบาหรือว่าการช่วยเหลือโดยภาครัฐเนี่ยมีความสำคัญยังไงฮะ
คือ งานภาครัฐเป็นงานบริการประชาชนนะ ว่าคนแกลงมันคนมันปัญหามันหลากหลายนะนี่กระแสบนก็อย่างหนึ่งพอไปถึงทะเลอีกอย่างหนึ่งฝั่งเขาอีกอย่างหนึ่งนะคนละอย่างกัน
ฮะ
กระแสบนเนี่ยชาวบ้านที่ผมบอกไงเขาร้องมาตลอดเขาขอความช่วยเหลือมาตลอดนะภาครัฐก็ให้ความหวังเขามาตลอดเหมือนกันนะ
อืม
จนมาสำเร็จรัฐบาลนี่แหละน่าจะเป็นความจริงชุดนี้แหละ
อื
ปีนี้ได้ต้องได้โฉนดชุมชนแน่นอนเนี่ยปีนี้แหละ
ม ครับ แล้วทีนี้ครับอยากให้ท่านอำเภอฝาก ถึงพี่น้องประชาชนหน่อยละกันครับเกี่ยวกับการที่ภาครัฐเนี่ยเราเป็นหน่วยงานให้บริการนะครับถ้าประชาชนมีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยจะสามารถทำยังไงบ้างถ้าจะมาขอความช่วยเหลือกับทางศูนย์ดำรงธรรมครับ
ครับ ครับก่อนนี้ขณะนี้เนี่ยการร้องเรียนร้องทุกข์หรือขอความช่วยเหลือเนี่ย มันได้หลายช่องทางนะฮะของอำเภอแกลงเองเนี่ยก็มีศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะฮะที่เปิดตลอดนะฮะของจังหวัดเขาก็มีนะของส่วนกลางเขาก็มีนะแต่ขอเรียนพี่น้องประชาชนนะของอำเภอแกลงเนี่ยไม่ต้องเรียนร้องเรียนที่ใครหรอกมาร้องที่ผมนี่แหละนะผม รับว่าจะช่วยเหลือทุกเรื่อง นะในหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ลงแก้ปัญหาเองไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเป็นเสียงเป็นฝุ่นเป็นฟันนะฮะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแกลง มาร้องเรียนโดยตรงที่ผมก็ได้นะหรือเขียนจดหมายมานะทุกเรื่องทุกราวเนี่ยผมดำเนินให้หมดครับ
ครับแล้วก็ย้ำข้อมูลเพิ่มเติมในเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเกิดว่ายัง ไม่สามารถเข้ามาหาท่านนายอำเภอได้นะครับผู้นำชุมชนครับอยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับไปหาเขาเลยครับผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตอะไรเนี้ยเข้าไปหาได้เลยที่เป็นภาครัฐนะครับเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือท่านผู้ชมอย่างแน่นอนถ้าไม่เรื่องเดือดร้อนนะครับแล้วก็เรื่องของความแต่ต้องมีความถูกต้องนะแล้วก็ต้องมีหลักฐานมีข้อเท็จจริงด้วยนะครับอันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านนายอำเภอมากนะครับที่มาร่วมให้ข้อมูลในวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปฟังในส่วนของผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือหรือผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับในพื้นที่แห่งนี้ครับ
ที่ดินทำมาหากินครับผมก็ได้ไปติดต่อประสานงานกับท่านกำนันบุญสืบแก้วกล้าให้ประสานไปยัง ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแกลงครับเพื่อช่วยเหลือในการออกเอกสารสิทธิ์ที่ทำกินในเขต ป่าไม้นะครับเป็นบางส่วนนะครับ ก็ขอให้ทางรัฐบาลครับช่วยเหลือนะครับในการออกเอกสารสิทธิ์ให้ผู้ถือครองที่ดินในเขตหมู่5 6 7 11 12นะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับและให้แปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้ครับเหมือนอย่างสปก.แหละครับเดือดร้อนครับเพราะเราจะเสียโอกาสนะครับเพราะในการ แปลงสินทรัพย์เป็นทุนเราทำอะไรไม่ได้เลยครับอยู่เฉยๆนะครับ และจะขอทำลูกบ้านทำอะไรต่างๆก็ติดที่ป่าไม้นะครับ เพราะไม่สะดวกในการ แจ้งขอบ้านเลขที่ขอไฟฟ้าถนนหนทางก็ของงบประมาณไม่ได้นะครับก็ขอกรุณานะครับอนุเคราะห์ท่านทางรัฐบาลครับขอให้ช่วยเหลือด้วย ทางด้านนี้ด้วยนะครับ ก็พอใจครับศูนย์ดำรงธรรมดีมากครับท่านกำนันบุญสืบแก้วกล้าก็ประสานไปยังท่านนายอำเภอ เขาเรียกอะไร ศูนย์ดำรงธรรมนะครับของอำเภอแกลงนะครับเพื่อช่วยเหลือติดต่อได้ดีมากครับผมและว่องไวดีมากก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนะครับประสานงาน ให้ประชาชนอยู่สุขสบายนะครับผม
สำหรับปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ที่ ตอนนี้ประสบอยู่คือ เราไม่มีเอกสารสิทธิ์การทำมาหากินในพื้นที่เนี่ยมันลำบากมันเดือดร้อนเวลาเราจะปรับปรุงพื้นที่ มันก็ทำไม่ได้ แล้วเวลายังสมมติว่าเราจะขอใช้ไฟฟ้า มันก็ติด คืออยู่ในเขตป่าสงวนอ่ะไฟฟ้าเขาก็ไม่ยอมมา ติดตั้งก่อสร้างให้ แล้วจะขอเลขบ้านอะไรทางอำเภอเขาก็ ไม่ค่อยอยากจะออกเพราะอยู่ในเขตป่าสงวนอย่างนี้ปัญหา แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราลำบากก็คือคนที่อยู่ในเขตนี้ทั้งหมู่6หมู่7หมู่11หมู่12เนี่ย คือเราปรับปรุงพื้นที่ไม่ได้ แล้วมันถ้าเราไปเอาแมคโครมาขุดสระ เราก็จะโดนทางป่าไม้ คอยจับอยู่ เพราะมันบุกรุกป่าสงวนเนี่ยปัญหาคือเป็นปัญหาใหญ่ คือผมอยากจะให้ทาง รัฐบาล ช่วยออกเอกสารสิทธิ์อะไรก็ได้ คือให้เราอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เวลาเราปรับปรุงพื้นที่เนี่ยเราไม่ต้องเสี่ยงกับ ปัญหา โดนจับ ข้อหาบุกรุกแค่นี้ฮะ คือ ผมว่าดีนะเร็วคราวนี้เร็วนะฮะ เราได้รับความช่วยเหลือเร็วมากตั้งแต่คสช.เข้ามาอยู่เนี่ย รู้สึก การจัดที่ดินทำกินเนี่ย มันเร็วแล้วก็เห็นผลเร็วครับ ต้องขอขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมนะที่ได้ช่วยติดตามเรื่องนี้ยังเร่งด่วนแก้ปัญหากับประชาชนได้ครับ
ก็ส่วนมากก็ปัญหาในสิทธิทำกินของ หมู่บ้าน เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นป่าเสื่อมโทรมมานานไง ทีนี้ว่าเราก็ทำกินกันมานานไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรมะ ก็ทำกินกันไปลอยๆวันๆนะมะ ทีนี้ว่าทาง เห็นข่าวว่าทางรัฐบาลจะช่วยมะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกัน ก็ หน่วยงานมาแต่ละหน่วยก็บางทีก็มาดี นะ บางทีก็ ปัญหาส่วนใหญ่ก็มันต้นทุนมันน้อยมาเราก็อยากได้เอกสารสิทธิ์ไป ทำแบบ แปลงสินทรัพย์เป็นทุนมั่งอะไรมั่งพวกนี้มะ ก็อยากได้จำนวนนี้ทาง ถ้ามีหน่วยงานอะไรเข้ามาเสริม ให้มันไวขึ้น เราก็อยากได้แหละ รัฐบาลชุดนี้ก็คือถึง 90% นะผมเห็นด้วย ไม่ว่าจัดการเรื่อง ปัญหาทำกินเรื่อง นายทุนอะไรทุกอย่างคือดีขึ้น นะ แต่หมู่ 7นี่ไม่มีนายทุน เพราะว่าอาจจะมีคน ที่เขาว่าเขารวยก่อนเขาก็มีที่มากน้อยเนี่ยมันก็มีปัญหานี่หน่อยใช่ไหม
ขอไฟฟ้าก็ไม่ได้เพราะที่เราเป็นป่าไม้อยู่ เพราะว่าเราทำสวนเราต้องใช้มอเตอร์ใช้มอเตอร์ก็คือต้องใช้มอเตอร์ดูดน้ำรถทุเรียนเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราเกิดที่นี่เราก็ทำกินอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลยนะอยู่มานานมากเรามีที่แต่ที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่มี เราไม่สามารถเอาที่ดินไปทำอะไรได้เลยนอกจากทำสวนอย่างเดียว ทำสวนได้อย่างเดียวคือได้เงินก็ได้จากผลผลิตตรงนี้อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้ไม่พัฒนาตัวเองไม่รู้นะพี่เกิดตั้งแต่พ.ศ. 16เนาะอยู่ที่นี่มาเลย แล้วสวนทุเรียนที่บ้านก็เป็นสวนแรกๆของที่นี่เลยอ่ะ ก็อยู่มานานมากต้นทุเรียนที่บ้านก็ต้นแก่สุดน่าจะเกือบ30 ปีแล้วมั้ง ถ้าที่เรามีโฉนดก็ดีเนาะก็ดีมันก็เหมือนคนอื่นใครเขาบอกกับเขาว่าเรามีที่นะมีสวนทุเรียนนะแต่ที่เราไม่เป็นโฉนดไม่มีค่าอะไรเลยเหมือนเรามารับจ้างเขาทำเฉยๆอย่างนั้นนะเหมือนว่าทำไปเขาจะยึดคืนเมื่อไหร่เรามีแค่ต้นทุเรียนที่เราไม่มี ใช่ไหมคะเขาพูดกันแต่แบบนั้นน่ะที่เป็นป่าสงวนเป็นแบบนั้นไง ก็คุ้นเคยกันดีนะเขาก็มาช่วยมาดูแลอะไรดีแบบเนี้ยเรามีปัญหาเรื่องเดือดร้อนเรื่องน้ำอะไรเงี้ย พวกกำนันพวกนายกเนี้ยเขาก็ส่งเรื่อง เข้าที่ต่างๆเขาเรียกอะไรกรมชลประทานอะไรแบบเนี้ยให้เราขอน้ำจากเขื่อนเหนือที่เราไปเป็นเขื่อนนะแต่เรายังไม่ได้ใช้น้ำเขื่อนเลย ค่ะ <laughs> เราก็ติดต่อแล้วก็เขาก็ช่วยเหลืออยู่ทาง นายกกำนันหรือว่าในอำเภอเงี้ย ก็ขอบคุณค่ะถ้าหากว่าที่ของเราเป็นโฉนดจะขอบคุณมากกว่านี้เลยค่ะ <laughs> เป็นโฉนดแล้วไปทำอะไรได้มากกว่านี้เนาะเราก็ได้พัฒนาตัวเอง จากที่เป็นเกษตรกรที่เขาว่ามันดูต่ำต้อยมันก็จะพัฒนาให้มีแบบเท่าเทียมคนอื่นเขาแบบเนี้ยค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นการช่วยเหลือนะครับของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับที่นำโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองนะครับก็มีการร้องขอความช่วยเหลือกันเป็น step เป็นระดับตั้งแต่ในส่วนของชุมชนขึ้นมานะครับจนถึงในระดับ หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมาที่อำเภอแล้วก็ส่งทางจังหวัด นะครับนี่คือการดำเนินงานนะครับที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง นะครับแล้วก็ในรายการตอนต่อไปครับจะได้นำเสนอตัวอย่างการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับจากพื้นที่ต่างๆ ทั่วภาคตะวันออกครับ ยังไงติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้จะมาพร้อมทีมงานครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ